ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ นิกกี้นะคะ จากบริษัท Device Technology นะคะ ขอก่อนอื่นขอแนะนำบริษัท Device ก่อนนะคะ บริษัท Device เนี่ยจะมี Headquarter อยู่ที่ซิดนีย์นะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือจะดูแลออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เป็นหลัก แล้วก็ได้มีการขยายมาดูแล Southeast Asia เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วค่ะ ก็จะเป็น Sole Exclusive Distributor สำหรับ Robotic Da Vinci เลยนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าก่อนที่จะมานั่ง console operate เนี่ย surgeon ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง หลักๆเลยก็คือ training นะคะอ่า device เนี่ยก็จะ provide training คือเราขาย system แล้วเราก็ไม่ได้จะจบกันตรงนั้นก็คือจะดูแลต่อเนื่อง จนกว่า surgeon และทีมจะพร้อม operate ในแต่ละ surgery นะคะ ก็จะมีการ train คุณหมอแน่ ๆ แล้ว แล้วก็มี train อ่า resident fellow มี train first assistant มี train ทีมพยาบาลในห้องผ่าตัด ซี เอส เอส ดี แล้วก็มีคอร์สสำหรับ Robotic Coordinator ที่จะช่วยดูในเรื่องอการบริหารการจัดการ Robotic Program ด้วยค่ะ ศูนย์ training ของเราอยู่ที่ไหนบ้างก็คือตอนนี้หลักๆอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะ แล้วก็จะมีที่ไต้หวัน อันนี้ในส่วนของการ training พยาบาลนะคะ คุณพยาบาลก็จะต้องมีการเข้า online training แล้วก็ไปดูวิดีโอ ซึ่งทาง Intuitive ก็จะมีเว็บไซต์ที่จะต้อง register สร้าง Account เข้าไปเรียนรู้ในนั้น แล้วก็ทำ assessment เพื่อให้ได้ certificate มา หลังจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการ in service ที่น้องผู้แทนเขาก็จะมาสอนการใช้งานในเครื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเครื่องการ drape แล้วก็พวก instrument การ remove หรือว่าตลอดจน intra operation การแก้ไขอะไรต่างๆ การดูว่าถ้ามันมี error ต้องทำยังไง การการช่วย assist ช่วยส่งเครื่องมืออะไรยังไง แล้วก็พวก training instrument ต่างพวก advanced instrument ต่างๆ เช่น vessel sealer แล้วก็ stapler ของ robot ที่จะต้องมีวิธีการเรียนรู้ ตรงนี้น้องผู้แทนก็จะ train ให้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีการพาทีมพยาบาลไปดูเคสในโรงพยาบาลที่เขามี system อยู่ อย่างเช่นศิริราชรามาราชวิถีอะไรเงี้ยค่ะที่เขาทำค่อนข้างเยอะแล้วก็จะให้ในฝั่งของพยาบาลเข้าไปเรียนรู้งานในส่วนของพยาบาลด้วยกันค่ะ ในส่วนการ training คุณหมอก็จะมี process ยาวนิดนึง เนื่องจากว่ามันเป็น long journey เราก็จะเนี่ยค่ะ train ด้วยน้องผู้แทนอีกเหมือนกันจะต้องขออนุญาตเข้าไปศึกษา current practice ของอาจารย์ ว่าตอนนี้อาจารย์ทำ open ทำ lap อาจารย์ทำอะไรยังไง เพื่อที่น้องเขาจะได้เรียนรู้ผู้แทนบริษัทจะได้เรียนรู้ด้วยว่า ตอนนี้การ approaching เป็นยังไงทีมเป็นยังไง layout เป็นยังไง หลังจากนั้นก็จะมีการ test drive ก็คือจะมาลอง test drive กับเครื่อง ดูฟีเจอร์ดูฟังก์ชันต่างๆ ค่ะ แล้วก็เราก็จะมี provide peer meeting หรือ virtual webinar ซึ่งจะทำให้ surgeon เนี่ยค่ะมี connection จะได้แบบถามประสบการณ์หรือว่าเรียนรู้เทคนิคต่างๆ จาก peer ก็คือผู้ที่มีประสบการณ์ในด้าน robotic นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการเชิญ surgeon ไปดูเคส เคส robotic ค่ะ หลังจากเราทำ process ขั้นแรกเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องอ่า in-house training ก็เหมือนเดิมค่ะ train อ่า in service ก็คือ train กับตัวเครื่อง โดยใช้ท้องปลอมใช้ training instrument เราจะได้เรียนรู้การฝึกการ docking การ drive cart ต่างๆ อันนี้จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง โดยเฉลี่ยนะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับ surgeon แต่ละท่านด้วย แล้วก็มีการฝึก skill drill อันนี้ก็คือการ docking การ remove การ insert instrument การแก้ปัญหาต่างๆ และที่สำคัญเลยก็คือการฝึก suture แล้วก็ movement ของ instrument เนื่องจากว่า robotic เนี่ย มันจะต้องมีการ shift transition จาก laparo ที่เราใช้ก็คือมันจะมี tactile feedback อันนี้เราต้อง shift transition มาจาก feedback มาเป็น vision ค่ะ ก็จะต้องใช้เวลาฝึกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง สามารถแบ่งได้นะคะ ไม่ต้องมา train วันเดียว สิบ ชั่วโมง แล้วก็สุดท้ายก็จะมี simulator ค่ะ ก็จะมีเป็นเกมเป็น task ต่างๆ ซึ่งตัวใหม่นี้จะเรียกว่า SimNow SimNow ก็จะมีอ่าเป็น procedure sim ซึ่งอาจารย์สามารถทำ procedure นั้นๆ ได้ด้วยค่ะ เฉลี่ยเวลาก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงอ่าสามสิบถึงสามสิบห้า ชั่วโมง แล้วก็ต้องได้สกอร์มากกว่า เก้าสิบ คะแนนค่ะ ก่อนที่จะ book training เราต้องดูอะไรบ้าง เราก็ต้องดู access การเข้าการเข้าใช้ห้อง การเข้าใช้เครื่องว่าโอเคว่างไหม เราสามารถ planning การ set case ได้ไหม อีกหนึ่งข้อที่สำคัญเลยก็คือเรื่องการ secure proctor ในเคสแรกๆเนี่ยค่ะ บริษัทก็จะแนะนำแล้วก็สนับสนุนให้อาจารย์ทำเคส under proctorship ซึ่งมันจะช่วยให้เคส smooth มากกว่า แล้วก็ตัว proctor เองก็จะได้แชร์ tip tricks ต่างๆ ด้วยค่ะก่อนไป train อีกหนึ่งข้อที่สำคัญเลยก็คือจะต้อง set case ไว้ล่วงหน้าสักประมาณ สามถึงสี่ เคส อันนี้เพื่อที่ว่าเราอยากให้วันที่ไป train แล้วกลับมาก็คือมีเคสทำ let's say ว่าสมมติเซตอ่าหนึ่งเคสสองเคส เกิดคนไข้มีปัญหาต้อง cancel อย่างนี้มันก็จะไม่ไม่ค่อย smooth ถ้าเราเซตเผื่อไว้สักสามสี่เคสแล้วก็ make sure ได้ว่าเราสามารถ run เคสหลังจาก training ได้ แล้วก็แนะนำให้มี weekly procedure ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ book วัน training ซึ่ง training ก็จะอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็เป็นไต้หวันนะคะ cert ที่ได้ก็จะเป็นเป็นเป็น cert มาแบบนี้ค่ะ การ training ก็จะเป็นการ train โดยเทรนเนอร์จาก Intuitive ค่ะ หลังจากเรา training มาแล้ว เรา book case แล้ว เรามี proctor แล้ว เราก็จะมาต้องอคุยกันก่อนว่าเราจะทำเคสอะไร เคสเป็นยังไง คนไข้ information background ของคนไข้เป็นยังไง ก็คือวางแผนกันก่อน แล้วก็มีการ dry run การ dry run นี่ก็คือซ้อมเสมือนจริง แต่แค่ไม่มีคนไข้ อันนี้ก็จะจะซ้อมทั้งทีมพยาบาล ทั้งทีมดมยาตัว surgeon เอง จะวาง layout ห้องยังไง จะ drive cart ทางไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มทำเคส หลังเริ่มทำเคสแล้ว เสร็จจากเคสแรกเราก็จะมานั่งรีวิว เคสนั้นด้วยกันกับ proctor ค่ะ มีอะไรที่เขาอยากจะแนะนำเพิ่มเติม หรือว่าแนะนำแล้วอาจจะทำให้ดีขึ้นพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออาจารย์อาจจะได้ยินตัวเลข เก้าเก้าสิบ ก็คืออันนี้ค่ะมัน background จริงๆ ก็คือมันมีงานวิจัยจากทางอเมริกาว่า learning curve เนี่ยค่ะหลังจาก training คือ period ของ learning curve คือเขาก็จะ monitor ใน สาม เดือน ไอเดียหลักๆ เลยก็คืออยากให้ touch system weekly อย่างน้อยๆ นะคะ ก็คือ week ละหนึ่งเคส period สาม เดือน skill ก็จะได้เพิ่มขึ้น อาจารย์ก็จะ short learning curve แล้วก็ทำเคสได้smooth ได้เร็วขึ้นค่ะ หลังจากอาจารย์ทำไปสักพัก ทางบริษัทก็ยัง support อีกนะคะ ในเรื่องของ advanced training เป็นคอร์สที่เป็น advanced procedure ต่อ ๆ ไปค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เส้นทางก่อนที่จะมานั่งเป็น surgeon console ค่ะ มีคำถามอะไรไหมคะ
ขอบคุณมากครับคุณนิกกี้